สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม
Delta Force
Delta Force นะครับ ซึ่งก็เปิดให้เล่นฟรีแล้ว จริงๆก็เล่นฟรีมาตั้งนานแล้วแหละ นะ แต่ก็เป็นเวอร์ชัน beta แต่วันนี้เป็นเวอร์ชันตัวเต็มแล้วนะครับ เราก็อยู่กับใครครับ เฮ้ยมันอยู่ใครวะ
มาเลยครับ
ชื่ออะไร
โยโย
ชื่ออะไร
ไอโอดีนฮะ
ไอโอดีนคือใครครับ
คือเกลือ
โอเคครับไอโอดีนคือเกลือ โอเค งั้นเราไปเริ่มกันที่
เออ
Warfare นะครับ ซึ่งเป็นโหมดที่ผมเล่นถนัดสุดแหละ ส่วน Operation ผมไม่เล่นนะครับ เล่นไม่เป็น
เอาละครับขบวนการว้าแดงกำลังจะ
นะ <laughs> ว้าแดง
ไอโอดีน
เฮ้ยว้าแดงมันขายยานะ
ว้าแดง
ไม่ได้นะ
<laughs>
เข้ามาก็ นึกถึงเลย Battlefield นะครับ Battlefield 2040 นะ 2042 คือหน้าต่างต่างๆ นี่คือเหมือนเลยนะครับทำให้เราได้คิดถึงเกม Battlefield อีกครั้งหนึ่ง แต่ไม่เป็นไรครับ มันชื่อ Delta Force นะแล้วมันก็เล่นสนุกกว่าด้วยนะ <laughs> ฮัลโหล IOD อยู่ไหนวะ
มาแล้วพี่มาแล้ว ผมนำพี่แล้วเปล่า
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง ไอ้ทหาร หมอบไว้หมอบไว้หมอบไว้ อันตราย
โอ้โหนอนแล้วครับ
หมอบไว้ นั่นไง นั่นไง ศัตรูอยู่หน้า โอ้ยวิ่งเข้าไปแล้ว อุ้ยอุ้ยโดน โดน ใครยิงกูวะ ชุบได้ไหม ชุบได้ไหม
เออมันเหมือน Battlefield เลยอะ
Battlefield นี่แหละ
ใช่ใช่ใช่
ชุบได้ไหม เอ้า IOD ก็ตัวก็ร่วงเหมือนกัน
นอนนอน
<laughs> เกิดเลย เกิดเลย ไม่มีใครชุบเราหรอก มันวิ่งข้ามหัวเราไปแล้ว มาถึงเราก็ตายเลยนะครับ เอ้า มีเพื่อนเราตาย เดี๋ยวไปชุบเพื่อนเราก่อน ชุบชุบนี่แสดงความเป็นคนดีนะครับด้วยการชุบเพื่อน โอ้ย วันนี้เราน่าจะได้ชุบอย่างเดียวแล้ว ใครจะชุบผมได้ไหมเนี่ย ชุบผมด้วย เอ้ย คนดีเนี่ยนายก็คนดีเหมือนกันสินะ เอ้ย ชุบฉันหน่อยสิ เปิดวันดีๆด้วยการตายนะครับ
ไป
ยังคิวไม่ได้เลย <laughs> วันนี้อาจจะเป็นวันที่ไม่ดีของเรานะ ก็อย่าไปคิดมากเลยครับ อุ้ย
โอ้โห
ยิงไม่โดนเลย แม่นจัด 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 เฮ้ย โอ้ย อะไรวะ ต้นไม้ หัวแตกหัวแตก
นี่ สงครามเหมือนที่พักผ่อน
อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย ตรงนี้มีศพ
มีรถถังให้ขี่ไหม
มี
เห็นเห็น
เนี่ย สนามเพาะมันต้องปืนพกเท่านั้น สนามเพาะมันต้องปืนพก ตรงนี้มีศัตรู ป่ามีดหนีป่ามีดโดนด้วย <laughs> ตอนนี้เราอยู่ในเขต
ในดงในดงในดง
B2 นะครับ ซึ่ง เอ้ย นั่นไงศัตรู นี่ ปืนพกดีที่สุดละ นี่ ไปเฝ้า B1 กัน
เพื่อนเดินหนีหมดเลย
เฮ้ย ทำอะไรอะ ทำอะไรอะ กำลังซิทอัพอยู่อ่ะ ที่ช่วงที่ออกกำลังกายใช่ไหมเนี่ยซิทอัพ
ซิทอัพ
อะชุบสองเลยอะ ผมชุบแบบ double แบบ อุ้ยหลังเข้าโอ้โหเกิดมากูตายเลยเฮ้ยมันดักเกิดนี่ว่าเฮ้ยมันดักไอจุดนั้นน่ะจุดที่เราเกิดอะ ชุบได้ไหมครับคนดีทั้งหลาย ขอคนดีสักคนหนึ่ง
มีใครตะโกนเรียกผมช่วยมา
มาพี่รออยู่
ไปแพทย์สนามให้
เดี๋ยวพี่ซิทอัพรัว ซิทอัพรอ ฮึบ1 2 3 4 5 6
เอฟใช่ไหม
7
ฮึบมาช่วยแล้ว
ยังไม่ถึง 1เซตเลย ไป
จุกมาฉีดยาชาเข้าไปอะ
เอ้ยช่วยดีๆสิยังไม่ตื่นเลย <laughs> เฮ้ยเอาไง
เอา
ไหวป่วงวะ
เอา
อะไรอ่ะ
ฉีดยาชา
มา
เออ
จุดเกิด
ยังไม่ตื่น เอาเพื่อนอยู่ข้างหลังเนี่ย ฉีดยาชาให้เพื่อนแป๊บนึงครับ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เออลุกมา
เปลี่ยนเป็นกล โดนมีดปาไปดิ โอ้สนามเพาะนี่มันอันตรายจริงๆเลย นี่มันยูเครนนี่นะ
โหเนี่ยอะไร
สมรภูมิยูเครน ระเบิดระเบิด
แม่งบุกว้าแดง
กำลังสู้กับว้าแดงใช่ไหมเนี่ย
เชี่ย ตัวเราเป็นว้าแดงหรือ
เราเป็น
Get up get up เอาคือมันยึดเราอยู่ใช่ไหม
โอ้ยขึ้นไม่ได้โดดอ้าวนี่ทำอะไรอะนั่งขี้ <laughs> แล้วนั่งขี้นี่กูก็โดนยิงทิ้งเลย
ไม่มีดาวไอ้ไม่มีดาว
ช่วยด้วยครับช่วยผมด้วยศัตรูมันแอบอยู่ในหมอกนะปาระเบิดไปตรงพี่เนี่ย นี่มาแล้วครับ เราจะไม่มีรถถังได้อย่างไรนะดูซิว่าระบบรถถังเกมนี้เป็นยังไง
เฮ้ยจะไปละเอา ขึ้นดูดิพี่มันรถถังอ่ะ
ขึ้นมาดิอยู่บนรถถังเนี่ย มึงทำอะไรเพื่อนกู แตกหนึ่ง ป้อมปืนแตก
อืมอยู่ข้างในมันอยู่ข้างใน
เลยตัวหนึ่ง ว่าไงพ่อหนุ่มนี่ป้อมแตกป้อมแตกยิงให้ป้อมแตกไปเลย
เอาเนี่ย ไปกันเป็นแก๊งไปกันเป็นแก๊ง
ยังไงโอ้ยมันยิงรถถังพี่ ถอยไม่ได้ถอยไม่ได้ติดขอบ อุ้ย
โอ้วุ่นวายมาก
อุ้ย อะไรเนี่ย
วุ่นวายมากครับ
นี่ขึ้นไปอยู่บนรถถังอีกรอบหนึ่ง ซ่อมก่อนซ่อมก่อน รถถังไม่ไหวแล้ว
ในรถถังคันไหน
ติดอะไรวะเนี่ย
นี่ปะ
นั่นไง
คันนี้เว้ย
รถถังอะรถถังอะนะ
เออเดี๋ยวมาผมอยู่แล้ว
มีได้เป็นหน่วยซ่อมปะได้เล่นหน่วยซ่อมปะ
นี่ไง
อุ้ยจะบอกว่าให้เล่นหน่วยซ่อมให้หน่อย ที่ไม่มีที่ซ่อมเลย จะตั้งนะ อุ้ยพัง
โอ้โห
โอ้นี่มันรอดักรถถังเรานี่ว่าแล้วมันจังหวะนี้แบบติดหลังเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวหาใหม่ก็ได้
ตีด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 มันดังตีดตีดให้อยู่
ทะลวงข้าศึกที่ B1 นะครับ ตอนนี้ B1 กำลังต้องการความช่วยเหลือ
ดีอะไร อ๋อ
ศัตรูนั้นแสบนัก เรายอมไม่ได้หรอกนะ จะปล่อยไปไม่ได้หรอกนะ นั่นไงข้างหน้าเราตัวหนึ่ง
แต่ละตัวมี skill ด้วยเหรอพี่
มี โอ้ย เละเทะ อะไรอะไร อะไร โอ้โหควันเยอะจังใครปาควันวะ
นัวนัวเอานัวเอา
หนัวจัดเลยใครเป็นลูกปลาควันมั่วซั่วหมด
นี่
มั่วมากอะปลาควันแบบเพื่อนจะตายเอา
<laughs> เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย B2 ยึดได้แล้ว B1 จะโดน
เป็นมนุษย์ด้วยกันเป็นมนุษย์ด้วยกัน ชุบหน่อย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครปาระเบิดมา อ๋อมันเป็นตัวไฟช็อตไฟฟ้า
เฮีย ว้าแดงมันอำมหิตว่ะ
เอาเพื่อนเรานี่หว่า อุ้ยระเบิดระเบิด
ว้าแดงมันอำมหิตมาก
ระเบิดเยอะระเบิดเยอะ อุ้ย ไม่ได้จะตายเอา เฮ้ยเรายึดได้แล้วเรายึดได้ครบแล้วเราต้องไปที่จุด C นะจุด C มีแค่จุดเดียวเท่านั้น
โอ้โหนอนอีกแล้วกู
โอ้ยข้างหน้าศัตรู
ผมโดนหมอปลาฆ่าบ่อยมากเลย หัวโล้นๆเนี่ยหมอปลาเนี่ย
หมอปลา ปลารับทุบ ข้างบนเพียบเลยบนอาคาร เราไปไล่พวกเก็บพวกที่ชอบโซโล่ข้างหน้าดีกว่า ไป ข้างบนข้างบน อุ้ยอุ้ย อุ้ย ข้างไงข้างไงข้างหน้า อุ้ย ไหน ขอปามีดหน่อยดิ
เฮ้ยรถขี่ไงวะพี่
อุ้ย ปามีดไปโดนมันนอบเก่งจังวะโอ้โหอยู่บนหัวนี่ว่ะ ไม่มีใครเป็นคนดีเลยเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วแพทย์สนามแพทย์สนามอยู่นี่ช่วยผมหน่อย
ผมไม่ขี่ไง อะไรนะ
สู่สะพานครับสู่สะพาน
มาเลยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สะพานแห่งความตาย มันลงเอาโอ้ยเอ้ย
โอ้โหโอ้โห
แพทย์สนามมาแล้วเมดิก มา
เสียบยาไปทีนึง
ไปแล้ว
อือหือ
โอ้นั่นไง เป็นสิบเป็นสิบได้ตัวหนึ่ง
โอ้โหนอนอีกแล้วกู
อุ้ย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  ไปอย่างนี้เลย <laughs> เราเล่นรถพวกยิงรถถังอันนี้ว่ามีจาวาลินนี่ มา มึงเล่นรถถังใช่ไหมกูก็มีจาวาลิน นี่ Master of Javelin เนี่ยเจ้าว่า มาเลยคุณเขาเหรอ คุณเขาเหรอ เนี่ยพอกูเอาจาวาลินมามันไปแล้วอ่ะมันไม่อยู่แล้ว รีบกาอากาศยิงแล้ววะ กาอากาศยิงไม่ได้ครับเครื่องยนต์ยังไม่ทำงาน
อ๋อนี่ไงมีรถถังขับรถถังมันจะ ลงร่มมาใช่ไหม
นั้นมันใส่นี่มันกด cargo มา เพื่อนจะพังเพื่อนจะพังชุบให้เพื่อนก่อน
นอนกู
ฮิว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 อ้าว defeat what the fuck
เอ้ยนี่เวน อ๋อด่านเดิม
โอ้ด้านนี้ เราเป็นอะไรอ่ะเราเป็นฝั่ง
เฮ้ย
defense มาสลับด้านกันบ้าง เอาระเบิดไปกิน ตัวนั้นตัวหนึ่งได้มาแล้ว โดนทีนึง หัวแตก เอ้ยไปโดน เนี่ยแหละยิงฟรี ยิงฟรีหัวแตก
ลองสไนด์ที่มา
เอาดิลองดิพี่อยู่บนสนามเพาะพี่นอนอยู่เนี่ย ไม่ได้ มันขึ้นมามันขึ้นมาหาพี่ มันขึ้นมาเอาขึ้นมาจะตายเอาขึ้นมาตาย มาดิโผล่มากูก็ยิงอ่ะ มากูก็ยิงอ่ะดิ เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม อุ้ยโดนแล้ว ต้องนิ่งต้องนิ่งไว้ แต่ตัวรู้ว่าเรายังไม่ตายอุ้ยตายไปแล้ว โอ้โหมาอยู่ข้างเลยดีกว่า
ตัวอะไรอะ
สองตัว <laughs> มันร้องไห้แล้วมั้งเนี่ยโดนเงี้ย
นี่มันคือการต้อนรับน้องใหม่จริงๆเหรอโอ้โห
เนี่ยครับต้อนรับน้องใหม่
เกม
แสดงว่าธรรมะไม่มีคำปลอบใจเกมนี้ก็เช่นกัน
โหดร้ายมาก
เกมนี้ก็เหมือนธรรมะนั่นแหละไม่มีคำปลอบใจ
ตาย
ชุบได้ไหมนะชุบไม่ได้ว่ะอันตรายเกิน
โอ้โห
หมดศูนย์อีก เฮ้ยยิงโดนหัวแต่ไม่ตายอะไรวะ พุ่มทำจากอะไรเนี่ย พุ่มไวเบเนียมเหรอ อุ้ยโดนอีกแล้ว โดนเข้ามาอย่างนี้เลยมันชอบปาแฟดใส่ว่ะ
อ๋อ
ปาแฟดแล้วมันก็เข้ากระโดดเข้ามายิงเลยอะ เทคนิคอลดีนี่ว่ะ เอ้ยชุบหน่อยครับ ใครเป็นคนดีๆอ่ะชุบผมหน่อยครับ ไม่ได้
เอานอน
ประตูเยอะจัดนี่สองคนเนี่ยนี่ขนาดหน่วยแพทย์อยู่ใกล้เลยเนี่ย เอ้ยหน่วยแพทย์นายนะนายนั่นแหละ เอ้ยนายนั่นแหละ ชุบฉันหน่อยสิเฮ้ย มาดิโผล่มาดิ มันโผล่ทางนี้เหรอ โผล่นี้เหรอ อู้ตาย ตรงพี่ตัวหนึ่งกำลังวิ่งขึ้นมา มาชุบเร็วทุกคนตัวนี้ปลอดภัยชุบได้นั่นแหละ เราเอาคะแนนไปซะ
อืม
มาถึงนี้เยอะมาตรงนี้เยอะ
เกือบแล้ว อยู่ในบ้านตัวหนึ่ง เฮ้ยมันตั้งอะไรไม่รู้อะ เสาสัญญาณอะ
ตายเหอะนะขอเถอะยิงไปตั้ง3 นัด ก็จะตาย
เอ๊ะคือคานนะ
หัวแตก
แตก
อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย
ตัว
อะไรวะ โดนตัวเดิมอีกแล้ว มันนอนยิงเลยอ่ะ โอ้มันยิงทะลุหลังคาไม่ได้อ่ะไม่สมจริงเลย โคตรโกง ต้องอย่างนี้ดิ เนี่ยมุมเนี้ยมีคนอยู่แต่ไม่มีใครไปยิงมันเลย น่าจะเสียเปรียบ ตายซะ อยู่ตั้งนานแล้ว
แต่ละตัว เลือด เหมือนกันไหมพี่
ไม่รู้อ่ะ แต่รู้สึกว่ามันยิงมันตายยากมากเลยอ่ะมันจะมีตัวที่มันมีเกาะไอตัวใส่หมวกอ่ะ
เออ
มันไม่รู้มันเอาเกาะมาป่ะแต่ละคนมันไม่เหมือนกันไง
อ๋อใช่ใช่
บางคนมันก็หยิบเกาะใส่ได้
คล้ายๆ The Final อยู่
โอ้ยดีสองโดนแล้ว มันเยอะขนาดนี้
นอนซะ
ตาย โอ้รถถังมาทำไมเนี่ย รถถังมาทำไม อย่าไปยุ่งกับกู ต้องอย่างนี้ดิ ปืนกล ยิงไม่ทันมัน
อืม มันเห็นไปหมดอ่ะ เหี้ยแต่มา
เราต้องคุมให้ได้ชนะแล้ว
คืออะไร
เอาระเบิดมา
ถ้ามันยึดเราไม่ได้เราจะชนะหรือยังไงพี่
ใช่ใช่ เนี่ยเอา unlimited แล้วอะไรวะ เราต้องยึดคืนให้ได้เรามีโอกาสชนะ เพียบเลย เพียบเลย อุ้ยโดนอีกแล้วกรุงศรีจะแตกไม่ได้
เข้ามายึดกรุงศรีไปหมดแล้ว โอ้ยล้อม มาล้อมกรุงศรีกำลังยึดได้แล้วเนี่ยยึดขึ้นแล้ว
เออเออเออเอาว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
ขเมียตะปุด
เอ้ย เอ้ย เราต้องเอาจุดเกิดไปไว้ข้างในให้ได้ ไม่ได้การละ อันตรายมาก
กำลังยึดคืนกำลังยึดคืนฮะ
โอ้ เดินนิดเดียวกูก็โดนยิงละ
ความเจ็บปวดของประชาชน ทหารจะรับเอง
เออ เฮ้ย
ไอ้เชี่ยตายอีกแล้ว
จุดคืนจุดคืน โดนจุดคืนอีกแล้ว เอา victory
เฮ้ย นี่ไงล่ะ
งง งงงงเลย
เป็นไงล่ะ
เพราะอะไรวะเพราะศัตรูออกจากแมตช์หมดเหรอหรือยังไง
ศัตรูอ่อนแรงเกินไปไงศัตรูอ่อนแรงเกินไป
เออเรามันเก่งเรามันแข็งแกร่งแต่
เอ๊ะ
scoreboard เราโคตรอัปรีเลย <laughs> scoreboard เราอัปรีมากอะเพื่อนแบกหมดเลยอะ scoreboard แบบสุดๆอ่ะอย่างน้อยก็ kill ได้ต้อง32อุ้ยแต่เพื่อนเราคนที่สองอะ มันเล่นแต่ลูกถังนะเว้ยมัน
ในดูคิวไงพี่อ๋อคิว 32คิว18
เอา กด Tab ดู <laughs> เฮ้ยเพื่อนเราแบกเหรอเพื่อนเนี่ยเพื่อนเราคนที่สองเนี่ยแบกทีมเรา เออ
โอ้โห
โอเคฮะสำหรับเกม Delta Force พานี้ก็ ล้มลุกคลุกคลานมากอะไรก็ไม่รู้
ให้มันมั่ว
วิ่งไปตายวิ่งไปตายเนี่ยทหารฉากบอกว่าเราอะเราเป็นทหารฉากหรือเปล่า
เออ
พระเอกเขาเอาหมดเลยโอเคครับวันนี้ไปแล้วนะครับ